เอาเดินทางแล้วบัดนี้ <laughs> ไปไสเกาะ
เฮ็ด
พากันสิไปไสเนี่ย
สิหมกกบไว้ มื้อแลงนี่กูจะหมกกบ
เรียน เรียนพากันไปไสเนี่ย
สิไปหาเบิ่งเห็ดจ้า
โอ
ไปหาเลาะเห็ดอีกแล้ว
้ หาเลาะเห็ดเอาลองเบิ่งดู เห็ดตรงใดมันจั่งใด
เขาเจ้าซาว่าหม้องใดมีก็ไปเบิดล่ะมื้อนี้
เอาลองเบิ่งดูไปตรงนี้มันสิมีบ่เด้อ ไปเมื่อกี้เราผิดหวังอย่างแรงเนาะไปบ่เคยได้จักดอก
เขาเจ้าซาว่าได้เป็นตาเจ้าของไปบ่พ้อฮอดกี่
เขาเจ้าลงอันนี้ติ เขาเจ้าลงคลิปอั่น ได้เห็ดป๊าดออนซอนนำเพิ่นคักเนาะแต่ดอกงามงาม
ขนาดไปป่าหม้องเขาเจ้าว่าได้ตาหนึ่งยังบ่พ้อกี่มันอยู่
<laughs> หากินหมานคักเนาะ อันนี้
วาสนาสแกนจ่าย
เอาชมบรรยากาศข้างทางพี่น้อง บรรยากาศไปหาเห็ดว่าซั้น เบิ่งดู จะมีเห็ดหยังแหน่ช่วงนี้เห็ดออก กล้องคือเป็นแสงคักแท้ กล้องแสงอันนี้โพด ปรับแสง ออกแดงแดงคักเนาะ ป๊าดออนซอนควายเพิ่นเด้ มีแต่ตัวงามงาม พู้นน่ะ โอ้ ควายหลายอีหลี มีตลาดบ่แม่นหยังดอกพี่น้องไปหาซื้อกับข้าวก่อน หาซื้อกับข้าวไปชมไอ้ เห็ดกำลังออก เห็ดกำลังออกเลยอยู่นำไอ้ ตลาดมันจะมีเห็ดอิหยังแหน่ซั้นเดะสิไปชมเห็ดเด้อ ไปเบิ่งเห็ดเขาเจ้าว่าเก็บมาทางภูนะ งามนะ ไปเลาะชมตลาดเบิ่งดู บ่ร้อนบ่ เย็นคือขอมคักแท้
หนาวอยู่เด้
ฮะ
หนาวอยู่เด้
ย้านก็ ย้านอั่น
ตั้งแต่ขึ้นรถแล้วสัว
บ่อั่น ย้านมีคนรู้จักอยู่อั่นบ้านนี้ว่าอั่นเอ้าคือว่าไปเก็บเห็ด
คอม
<laughs> บ่เรียน
บ่
ไก่ไก่ไก่ระวังเด้อไก่
โอ้ไก่คือกระโดดข้ามคักแท้
ไก่ตีเขาเจ้านะ
อืม
โอ้น่ารักเนาะเมื่อกี้เนาะโอ้ไก่มันก็ย้านเด้อซื่อ
มันก็ย้านตายคือคน
บ่แม่น <laughs> ปกติไก่มันสิย่างธรรมดาเนี่ยเมื่อกี้มันก้าวแบบ อิหยังก็ย้านตายเนาะคุมื้อนี้แม้แต่ไก่
ฮอดป่าเห็ดแล้วตา
ฮอดแล้วบ่ป่าเห็ดเวียน เอาไปชมตลาดมัน
เอาสู่ลงอันกูไปหาหม้องจอดรถกัน
โอเคๆสิย่างอยู่แถวนี้ล่ะปะฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปชมอันนี้นำกัน